สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 12 มกราคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็แกว่งในกรอบแคบนะคะ ไม่หลุด 1,093 ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับได้นะคะ เปิดตลาดที่ 1,093 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,093 ถึง 1,099 แต่ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถที่จะผ่าน 1,100 เหรียญไปได้นะคะ ประเด็นก็มีเรื่องเงินหยวนแข็งค่านะคะ อันนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นจีนปิดบวกได้นะคะ ส่วน ข่าวเศรษฐกิจนะคะ ก็มีเรื่องที่จีนเปิดเผยการจ้างงานใหม่นะคะ ในปี 2015 ว่า มีจำนวน 13 ล้านตำแหน่งงานนะคะ แล้วก็ทางจีนคาดว่า GDP ปี 2015 โตได้ตามเป้าหมายที่ 7% อีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็คือโอบามาเตรียมแถลงนโยบายประจำปีครั้งสุดท้ายในช่วงเวลา 3 ทุ่มคืนวันอังคารในสหรัฐนะคะ ก็ตรงกับ 9 โมงเช้าวันพุธในเวลาไทยนะคะ ผลงานของโอบามาก็อย่างเช่นเรื่องการค้าเขตการค้าเสรี TPP นะคะ การควบคุมการใช้อาวุธปืน แล้วก็การปิด คุกนะคะ ส่วน เศรษฐกิจคืนนี้ที่จะประกาศนะคะในช่วง 6 โมงในช่วง 6 โมงก็มีดัชนีธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ช่วง 4 ทุ่มจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ แล้วก็การสำรวจความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจเดือนมกราโดย IBD นะคะ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็หลังจากที่ลงมาไม่หลุด 1,093 ก็มีการดีดกลับได้ แต่ก็ยังไม่ผ่าน 1,100 เหรียญก็คงต้องตามดูต่อนะคะ โดยมองว่าน่าจะแกว่งไซด์เวย์ในกรอบต่อไป แกว่งไซด์เวย์ในกรอบขาขึ้นต่อไปนะคะ แนวรับ 1,093 แล้วก็ 1,088 แนวต้าน 1,100 แล้วก็ 1,112 นะคะ ซึ่งแนวรับสำคัญก็คือ 1,088 ถ้าไม่หลุด ก็ดีดกลับขึ้นไปนะคะ อยู่แกว่งอยู่ในกรอบ channel บนนะคะ ส่วนถ้าหลุด 1,088 ลงมาก็มีโอกาสที่จะหลุดลงมาที่ 1,078 แล้วก็ 1,073 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ